โรงเรียนบ้านหนองจิก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม ได้ริเริ่มโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะเกษตรกรรมสมัยใหม่ให้แก่นักเรียน โดยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งการบูรณาการความรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ พัฒนาให้นักเรียนมีทักษะในการประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อแก้ปัญหา โดยกระบวนการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียนบ้านหนองจิกแบ่งตามขั้นตอนระยะที่ หนึ่ง ได้แก่ การรู้จักพื้นที่ พื้นที่โดยรอบเป็นที่ราบ เป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ สภาพภูมิอากาศแห้งแล้งแดดจัด ชุมชนโดยรอบประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกข้าวนาปี โดยอาศัยน้ำจากน้ำฝนในการเกษตรเป็นหลัก ระยะที่ สอง เรียนรู้การวางแผน การนำข้อมูลมาวางแผนโดยใช้ coding โดยการประชุมหารือร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และแกนนำนักเรียน และออกแบบการบริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะสม เกิดความคุ้มค่า มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อการดำเนินงาน ระยะที่ สาม ริเริ่มปฏิบัติการ การลงมือปฏิบัติตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ โดยจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ การปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นการเพาะปลูกแบบผสมผสานกันทั้งการปลูกลงดินในล้อรถแปลงปลูกและปลูกในน้ำการศึกษาวิธีการปลูกอย่างหลากหลาย
เพื่อเป็น
การเพาะเห็ด เป็นการทำการเกษตรโดยการใช้พื้นที่จำกัด สร้างการมีวินัยความรับผิดชอบ รวมทั้งการฝึกฝนการขาย การหาตลาดเพื่อจำหน่ายสินค้า แปลงนาสาธิต เป็นการปลูกจิตสำนึกให้แก่นักเรียนในวิถีชีวิตชุมชน การเลี้ยงปลา จัดรูปแบบการเลี้ยงทั้งในบ่อดินและในกระชัง ตามความเหมาะสมของชนิดปลาเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการระยะที่
ระยะ
สี่ รวบรวมพัฒนา จากการดำเนินการทุกกิจกรรมล้วนพบปัญหาให้เกิดความท้าทายในการหาแนวทางการแก้ไข ซึ่งปัญหาที่พบอาจจะเกิดจากการบริหารจัดการตามสภาพแวดล้อม สภาพอากาศ ซึ่งทุกคนได้ร่วมมือกันวิเคราะห์และพิจารณา เพื่อปรับปรุงรูปแบบวิธีการดำเนินงานให้เกิดความเหมาะสม ระยะที่ ห้า ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผล เราได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กับชุมชนและก็ผู้ปกครอง โดยเชิญปราชญ์ในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการให้คำแนะนำ เสนอแนะในการทำการเกษตรแบบผสมผสาน รวมทั้งมีการใช้ธุรกิจสมัยใหม่มาช่วยในการตลาด ช่วยส่งต่อสินค้าสู่ชุมชน ร้านค้าชุมชน รวมทั้งเรายังต้องการสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน เพื่อให้บุคคลหรือว่าหน่วยงานที่สนใจร่วมเรียนรู้ต่อไปผลการดำเนินการพบว่าผู้เรียนมีวินัยมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง
จาก
ตระหนักในการทำเกษตร มีทักษะชีวิตที่เหมาะสมอย่างยั่งยืน